สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมชาวยุคอ้วนครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว วันนี้อัดฟางเสร็จครับ ก็มาเก็บก้อนฟางครับตอนนี้ครับผม ก็เอารถไถคูโบต้าครับแบบมีที่ตักครับมาเก็บครับผม เก็บใส่คันเร่ครับคุณปู่ครับผม วันนี้เราหยุดพักครับ พักในการอัดฟางครับ มาเก็บฟางก่อนครับผม เข้าโกดังก่อนครับผม วันนี้ก็มีพนักงานมาเก็บสองคนครับ น้องมาเก็บด้วยกันสองคนครับผม สี่วะ รถลงไม่ได้ครับ เราต้องใช้วิธีนี้ครับผม เบาแรงครับ เราทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันเบาแรงครับ ประหยัดพลังงานเรามากที่สุดครับผม เรามีเครื่องจักรครับ เอาไปทีละ 10 ก้อนครับ 4 5 6 7 8 9 10 เอาไปทีละ 10 กว่าก้อนครับ แปลงนี้ 230 ก้อนครับผม เทรลเลอร์คุณปู่เราจะหมดหรือเปล่าครับ นี่ครับผม สุดจัดครับ แผนกเรียงครับผม แปลงนี้ 230 ก้อนครับ สบายครับแบบนี้ครับผม ตอนนี้เอาไปส่งก้อนละ 30 บาทนะครับ ถึงหน้าฟาร์มครับ เราอัดปล่อยทิ้งทุ่งนานี่ก้อนละ 15 ครับ แล้วแต่เจ้า บางเจ้าก็ 18 ครับ เดี๋ยวหน้าแม่ พักก่อนบ่ ไป พักกินน้ำ ตอนนี้เอิร์ธ 100 โลครับ เป็นคนเรียงด้านบนครับผม ก้อนเฟืองมาทอดกันเนาะ บางก้อนก็หนักตึง หนักคักมันบ่ แล้วเบาเฮียงเขาหลายเติบเด้อ บักย่างน้ำเลี้ยงกันนะ น้ำหนักอะ ใส่สูงกว่านี้ได้ป่ะนะ ฮะ <laughs> ฮะ อ๋อ บ่มืออาชีพว่าเขาเจ้าใส่บักสูงกว่านี้
เขาทดลอง เที่ยวแรกทดลอง
ว่า ไปนอนบ้านนะตี
นอนบ้านนะ
มึงดีครับ ไปให้กูครับ
เอ๊ะ เอาไปเอาเวียบอยู่ฮะ ว่า
อยู่
แกเลยเนาะ แล่นไกลมานะ มาดิโยค่อยถอยกลับมาใหม่เนาะ
มื้อใด
ลูกขับดิ แกแท็กเตอร์นะ
มื้อใดนะ
ไม่รู้ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะ แล่นไกลนะ มาดิโยค่อยกลับมา
มึงห่างแค่นะ เอิร์ธ
นี่เหรอ
เออ
เที่ยวดิ เที่ยวทางนี้ดิ
มา
เที่ยวรถดันไหม
ยับออก
ดันแฮงก็ตำพุ่นโป่งพื้น
ตำมาได้ เท่าไหร่ก็ยับเข้าตัว ยับเข้า ครูไพไปซื้อลาบบ่ เห็นครูไพอยู่อ่ะ
ไม่ กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ไปเมื่อสองตันนะ
ใช่ป่ะ
คุณลุงกินได้น้ำก้นเลย ไปต่ำนะ
คุณลุงเห็น มาเก็บครับตอนนี้ครับ น่าจะอีกรอบนึงครับ จะหมดครับผม เอารถไถไปจอดไว้มองงานเฮ็ดงานฮะเนาะ เห็นบ่ล่ะจอดที่ไว้นี่ไปดิ <laughs> ฮะ บ่กล้าจอดที่ไว้นี่ดิบ่มีไผอยู่อ่ะ เรียงครับเรียง รถแมคโครก็ทำงานอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับผม ทำงานเก็บครับ ประหยัดแรงงานเราเยอะมากเลยนะครับผม ไปแล้วครับประหยัดแรงงานเราเยอะมากเลย นี่ครับผม รอ หมดแล้วอีกรอบนึงคน ต้อง230ก้อนพุ่นเนาะ ยังไง เดี๋ยวหกรอบมาอีกเที่ยวนึงซะนะ เรื่อยๆให้เรื่อยอีกเที่ยวนึงพอแล้ว โทรมาเร่งเอารถ เทรลเลอร์ครับไปย้ายรถแมคโครครับผม ประหยัดงานพลังงานเราเยอะมากเลยครับผม ดูครับวิวต้นตาลครับ สวยงามครับถ้าติดถนนใหญ่นี่โอ้คนซื้อเยอะนะครับนี่ ทำร้านกาแฟ ดูครับแถวนี้มีแต่ต้นตาลเนาะ โอ้ยเฮ็ดร้านกาแฟนี่คักไปอย่างนี้ เอาออกแล้วก็นั่นใส่นี่ไม่ดีบรรยากาศได้เนาะ ถ้าที่ตกแรงอีกวะนี่ เจ้าเจ้า